บางคนถามว่าโอ้แค่กะหล่ำผัดน้ำปลาขายได้ไงขายได้จริงๆนะครับ
จริง
สามสิบบาท
ขายจริงขายดีด้วยครับ
แล้วขายหมดด้วยขายหมดทุกวัน
<laughs> หมดทุกวันด้วยครับ
เคยถามลูกค้านะว่าอร่อยไหมลูกค้าบอกว่ามันมันก็อร่อยอ่ะมันหอม
ใช่หอมแล้วมันกรอบนะ
มันหอมน้ำปลาหอม
อ่าหอมกรอบผักไม่ไม่แบบไม่สลดนะฮะ
นี่นะครับถ้าใครไม่เชื่อก็ลองไปทำตามดูนะ แล้วก็ลองลองทำขายดู อร่อยมากเมนูนี้กินกับข้าว
อร่อยจริงครับ
แต่เคล็ดลับนะครับเจียวกระเทียมให้หอมให้เหลืองเลยแล้วก็มาดัดน้ำปลา
ครับ นะฮะ นี่
นะครับเคล็ดลับผัดกะหล่ำปีให้หอมนะครับ เจียวกระเทียมให้เหลืองทองเลย
ใช้เหลืองทองเลยใช่ไหมครับ
ให้เหลืองทองอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมกระเทียมเจียวเราเปลี่ยนสีแล้ว
ความหอมจะมาแล้ว
แล้วก็น้ำปลาดาดไปเลย ขอบกระทะนะครับ
นี่ครับหอมเลยครับโอ้โห
แล้วก็เบาแก๊สใส่กะหล่ำ
ตามด้วยกะหล่ำปีไปครับ
เทียมเจียวเหลืองๆเลยเห็นไหม เนี่ยเคล็ดลับทำให้หอม ทำให้กะหล่ำเราหอม
ครับ
อยู่ตรงนี้พี่
กระทะใหญ่ๆกันเลยนะ
แต่มันก็หดครับ
<laughs> เมนูปิดท้ายครับเมนูนี้แค่วันนี้ จริงๆมีหลายคอมเมนต์ที่บอกนะเรื่องกะหล่ำปีผัดน้ำปลาทอดน้ำปลาเลยนะ
มีหลายสูตรพี่
อ่าสูตรใครสูตรมันนะอันนี้จะเป็นสูตรทางร้านของเชฟเบสนะครับ
ครับทำ ทำได้เหมือนกันครับ
ครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ
ขอแค่ให้อร่อยถูกใจเราก็โอเคแล้วครับ
ครับผม แล้วลูกค้าก็ชอบมากเลยนะสูตรนี้นะ
ถูกใจเราถูกใจลูกค้า อ่ะเดี๋ยวมาดูการปรุง ไม่ยากกะหล่ำพอเราดัดน้ำปลาเสร็จแล้วเราจะปรุงแค่ผงปรุงรสไก่
อ่า
ตัดน้ำตาลไปนิดนึงครับจะไม่หวานนะเมนูนี้
ครับ
ตัดน้ำตาลไปนิดเดียว แค่นี้ กะหล่ำ ปรุงแค่นี้เองแล้วก็เดี๋ยวมาใส่น้ำมันหอยตอนที่มันใกล้จะสุก
นี่ครับดูครับ
ไฟสำคัญนะครับเราต้องเล่นไฟ ให้แรงหน่อย ต้องคอยคน
ผักยังเขียวสดอยู่นะครับไม่สลดนะครับ เขาเรียกอะไรนะ ไม่เหี่ยวไปใช่ไหม
ไม่เหี่ยวไปแล้วก็ไม่เหม็นเขียว
อ่า ไม่เห็นเขียวมันจะกรอบกำลังดีเลยครับ
ครับผม
กรอบและหอมน้ำปลามาก
กรอบ เห็นไหมพอได้ขนาดนี้แล้วพอมันเริ่มเงาเงาแล้วก็ ใส่ซอสหอยนางรมไปเลยครับ
นี่ครับ
หมดพอดี
ว้าว หอมหอมกันเลย
ไม่ออกเค็มนะครับ
ชิมครับ
โอเค
ได้เลยใช่ไหมครับ
อร่อยเหมือนเดิมครับ
เป๊ะครับสูตรเป๊ะทุกวันนะ
เห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้วง่ายๆกะหล่ำปีผัดน้ำปลาของเรา
เรียบร้อยครับ
ไม่ยากครับ
กะหล่ำปีผัดน้ำปลา
เอฟ ซี ลองไปทำตามดูได้นะครับ จัดจานเลยเสิร์ฟ